ค่ะ เรามาวิเคราะห์หวยรัฐบาลนะคะ เป็นแนวทางนะคะ หวยรัฐบาลเป็นแนวทางนะคะ ชื่นชอบกดแชร์ กดไลค์นะคะ เป็นแนวทางนะคะ เราดูในหวยคัดสานะคะการางคัดสานะคะที่เลขที่ชอบนะคะ เลขที่ชอบนะมีเก้านะเลขวีนเลขเก้า เลขห้า เลขสามนะคะเลขสามนะตารางคัดสาตัวนี้นะเข้าคุกตัวนะเข้าคุกตัวนะหาจับเอาหาวีนเอาเองนะคะ ถ้ารู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะซื้อเองแล้วนะคะ นะเลขที่ชอบเก้าสองหนึ่งนะคะเลขที่มานะคะห้าเก้าสองนะคะ เลข ที่ชอบนะเลขชอบเลขนะลองจับเอานะอาจครูบาอาจารย์จับแล้วอาจจะยังไม่เข้านะ ไม่อยากดังนะ เลขที่ชอบนะเป็นเลขนี้นะหรือเลขที่เราวิ่งมาแล้วนะ เลขรูดนะฮะเลขตัวเดียวให้เลขเด็ดๆนะฮะตัวเดียวเลขเก้าค่ะ นะเลขเก้า นะ เลขรูดเลขวิ่งนะฮะวิ่งห้าวิ่งสามรูดสามรูดเก้านะแล้วแต่เลยแต่ชอบนะคะเลขสองตัวนะฮะ มองเอานะฮะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่เน้นให้เล่นการพนันนะคะ